สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกนะครับ mvnine-o นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ปล่อยคลิปวิดีโอการสอนในส่วนของ VideoFx Timecode นะครับ ก็คือสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นแล้วการประยุกต์การใช้งานนะครับ คราวนี้เนี่ย ผมเองก็ได้ทำคลิป พอหลังจากที่ปล่อยในของส่วน Timecode แล้วผมก็ทำคลิปสอนอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของการทำงานร่วมกันระหว่าง ไฟล์ Sony Vegas Pro .vg นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ว่าวันนี้ผมจะสอนอะไรเนี่ยผมก็ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของการใช้งานต่างๆ ตรงจุดนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำงานตัดต่อหรืออะไรแล้วแต่นะครับ ถ้าเรารู้จักเครื่องมือนะรู้จัก VideoFX แต่ละตัวเนี่ยเวลาที่เรา เขียนงานหรือสร้างผลงานเนี่ยหรือว่าเรากำลังคิดว่าจะทำอะไรตรงจุดนี้มันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับคลิปวิดีโอที่ผมจะสอนนะวันนี้ก็คือการใช้ ทำวิดีโอ Timecode เนี่ยนะครับกับเทคนิคที่สอนไปในส่วนของ Timecode เนี่ยนะครับหากเพื่อนท่านใดยังไม่ได้ดูเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าให้เข้าช่อง Channel ของผมนะแล้วก็เข้าไปดูนะครับในส่วนของ Timecode ว่า Timecode มันคืออะไรนะครับวันนี้ผมจะทำ adapt นะครับใช้คำว่าสอนเทคนิค การประยุกต์ใช้ Timecode นะครับเพื่อทำการจับเวลาถอยหลังโดยนะครับใช้วิธีการนะครับการทำงานร่วมกันของไฟล์ Sony Vegas Pro เนี่ยแหละนะครับ ก่อนผมขอเล่าย้อนนิดนึงนะอันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการฟังข้ามเลยนะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ Timecode เนี่ยที่ผมวางโปรเจกต์เอาไว้นะก็คือในส่วนของ Timecode เนี่ยผมสอนก่อนวิธีการใช้งาน เบื้องต้นทั้งหมดและทั่วไปให้เพื่อนรู้จักว่ามันมีวิธีการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับแล้วผมต้องการทำวิธี เขาเรียกนาฬิกาจับนับถอยหลังแหละนะครับแต่ว่าจะสอนไว้พร้อมๆกันเนี่ยคงจะทำให้เพื่อนๆสับสนเลยต้องมาทำคลิปสอนในส่วนของ การทำงานร่วมกันของไฟล์ Sony Vegas Pro ก่อน นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตรงจุดเนี้ย มันจะไปควบคู่กันนะครับถ้า เอามาสอนรวมกันเนี่ยคลิปอาจจะยาวแล้วก็ทำให้เพื่อนๆค่อนข้างงง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยต้องแยกเป็น2คลิปในการทำ นะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของการใช้VideoFx ที่ชื่อว่า Timecode เนี่ยนะครับในการทำเวลานับถอยหลังโดย Adapt นะครับโดย ผมก็ติดคำว่า adapt เนาะ นะครับโดยประยุกต์นะครับประยุกต์นะครับ2คลิปนี้เข้าด้วยกันแล้วก็ทำเป็นวิธีการจับถอยหลังซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการทำในการนับถอยหลังเนี่ยนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าเราใช้โปรแกรม Flash เป็นโปรแกรม After Effects เป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่เป็นพวกนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ Sony Vegas Pro ได้ไหมนะครับ ตอบได้เลยว่าได้นะ ซึ่งมันก็ไม่มีมันขั้นตอนมันก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องทำความเข้าใจสักเล็กน้อยอ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมตัด วิดีโอไว้ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือทำไว้เล่นๆนะ วิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วผมต้องการทำนาฬิกา เขาเรียกถอยหลัง นะครับนับถอยหลังประมาณช่วงนี้นะครับ ถึงช่วงนี้ วิธีการนะครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนตัดโอ้โปรเจกต์ยาวอะไรมากมายก็แล้วแต่นะ ผมแนะนำว่าเวลาที่เพื่อนเพื่อนต้องการทำนาฬิกานับถอยหลังช่วงไหนนะครับ ให้เราทำ mark ไว้ก่อนนะครับ mark ไว้ 1 จุดนะ mark ไว้ 2 จุด ที่จริงมันใช้ตัวนี้จะง่ายกว่า เดี๋ยวก่อนนะฮะ โทษนะครับ เดี๋ยวผมขอลบก่อน โอเค ให้เรา จุดเริ่มต้นตรงนี้ ปั๊บ แหม โอเค ผมต้องการทำนับถอยหลังนะครับ ตั้งแต่จุดนี้จุดนี้นะครับ โดยที่ผมใช้เครื่องมือที่เรียกว่า ตัว marker ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ insert ตัวนี้ครับผมก็ไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งด้วยนะ พูดเพี้ยนไปเดี๋ยวจะขายขี้หน้าอีกนะครับ <laughs> นะครับ ตัวนี้ครับ หรือว่ากดปุ่ม R นะครับ โอเคนะ ปึ๊บ นะครับ เราก็สร้างมาแล้ว2จุด อันนี้คือผมต้องการทำเป็นเวลานับถอยหลังนะครับ ซึ่งถ้าโปรเจกต์มันยาวขนาดไหนก็แล้วแต่ให้เรา mark ตรงจุดนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าอ๋อเราต้องการแค่ตรงจุดนี้จุดนี้นะครับ แล้วก็ save โปรเจกต์เอาไว้ นะครับ เพื่อให้เราเห็นตำแหน่งนะ เสร็จแล้วอันดับต่อมานะครับ ให้เราสร้าง insert อันดับต่อมานะครับ ให้เรา insert video track ขึ้นมาก่อนนะ เพื่อให้ได้ track เปล่านะครับ แล้วก็ insert empty event ขึ้นมา 1 ตัว แล้วก็ลากนะครับ ให้มันมาชนเส้นสีเขียวนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ดึงมาให้ชนเส้นสีเขียวด้านหลัง นะครับ มันก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น มันเป็นเหมือนการกำหนดจุดเท่านั้นเองนะเวลาที่เราทำงานต่างๆ มันเวลาที่ลากชนกันอะไรต่างๆ มันก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เองเราจะทำในการนับถอยหลังเนาะ ก็มาที่ VideoFX นะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันว่าใช้ VideoFX ในส่วนของ Timecode นะครับ ปั๊บ นะครับ แล้วก็ลากมันลงมาได้เลย อันดับแรกนะครับ ต่อไปก็คือเราต้องตั้งนาฬิกาให้ตรงกับโปรเจกต์งานอะไรต่างๆ ที่เราจะ render นะครับ ในส่วนของ Timecode นี่ผมจะไม่พูดเลยมากนะ เพราะว่าผมได้สอนในส่วน ให้อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ หากใครยังไม่ได้ดูนะฮะ ก็ ผมแนะนำว่าให้ไปดูย้อนหลังนะ มีประโยชน์ครับ กับการที่เรานำมาใช้งานอะไรต่างๆจะเห็นว่านาฬิกาเราขึ้นแล้วนะครับแต่ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ ตัดสีอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ คลิปตรงนี้ผมก็ไม่สอนเนาะ เพราะว่าถือว่าได้สอนไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำนาฬิกาสีที่เราต้องการนะครับ ก็เหมือนเดิมกับคลิปนั้นทุกประการเลยนะครับ ขอสีแดง offset โอเค มันออกชมพูเนาะ โอเค ได้ละสีแดงนะครับ ก็เช่นเดิมครับ ต้องการแค่เลข2หลักนะครับ ก็ไปที่ Cookie Cutter โอเคนะครับ ลาก default ลงมา เปลี่ยนเป็น square นะครับ แล้วก็เป็น cut away section โอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่ง อันนี้แนะนำอีกทีนะครับ ให้ใช้ arrow โดยการกดปุ่ม Control ค้างนะครับ แล้วค่อยๆเลื่อน โอเค ได้แล้วเนาะ เราก็จะได้ตัวเลขตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ แน่นอนครับว่าผมต้องการย้ายตำแหน่ง ไปในตำแหน่งที่ผมต้องการก็คือไว้ด้านบน โอเค นะครับ ก็ นะ ได้ละ ในสิ่งที่ทางผมต้องการนะ ตัวเลขจับเวลานับถอยหลัง แต่ถ้าเราเพย์ดูมันไม่นับถอยหลังให้เราเนาะ มันจะนับเดินหน้า เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน้าจอนิดนึงเพื่อให้มันทำงานได้ราบรื่นขึ้น โอเค นะครับ ก็จะเห็นว่าเวลามันวิ่ง เดินหน้าเนาะ ไม่นับถอยหลัง คราวนี้เนี่ย นะครับทำยังไงล่ะ นะ ซึ่งเราต้องการแค่ตรงจุดนี้ใช่ไหมนะครับ วิธีการ ก็จะมาประยุกต์ การใช้งานตัวนี้ละนะครับ เราก็ได้แค่ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วที่เหลือผมก็ลบทิ้งผมไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ ลบทิ้งไม่เลยนะ คราวนี้เราก็เป็น save as ไปนะครับ ลองตั้งว่า time code ปึ๊บ โอเค save ผมก็ได้นะครับ Project Timecode ที่เป็นตัวเวลา ตรงนี้เกิดขึ้นมาแล้ว นะครับ โดยที่ผมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แล้วผมก็ปิดไปนะครับ เปิดโปรเจกต์เดิมขึ้นมา ก็จะสังเกตว่า ในตำแหน่ง mark ตรงนี้เรายังอยู่เนาะ นะครับ เราก็ไปเอา Project Timecode ขึ้นมานะครับ ก็ได้ Timecode ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ลากโปรเจกต์มาเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นไหมฮะว่าสิ่งที่เราได้มาคือฉากหลัง นะครับ ที่มันเป็นลักษณะของการโปร่งแสงเราก็สามารถลากมาได้เลย ปึ้งตรงจุดนี้อ่ะคราวนี้เรามาดูต่อเมื่อกี้นะครับ เราทำในส่วนของ Key Marker ไว้ มันก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาว่ามันติดมาด้วยเนาะทำไมมันยาวกว่าที่เรากำหนดไว้ล่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไรเราไปลืมแก้ไขอะไรตรงจุดไหนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Timecode นะครับ ปึ๊บลองเปิด Project Timecode ขึ้นมาดูซิ ทันทีที่เราทำตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยจะสังเกตว่านะครับมันจะมีจุดตรงนี้ขึ้นมาทันทีนะครับเป็น ตัวกระบาดเราลบทิ้งแล้วลองมาลงใหม่ ปุ๊บจะสังเกตว่ามันเท่ากันเป๊ะเลยทุกประการนะครับคราวนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนได้ คุย อธิบายไปในคลิปนี้นะครับ ว่าการทำงานร่วมกันของไฟล์ Sony Vegas Pro เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ข้อดีเลย เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนวิดีโอ ตัวหนึ่ง ที่มีลักษณะของฉากหลัง ที่มันเป็นโปร่งใสนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปทำในลักษณะของวิดีโอที่ฉากหลังเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเวลาที่เรา render ขึ้นมาเนี่ย ไฟล์จะค่อนข้างใหญ่มากนะครับโอเคนะครับ พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเราสามารถคลิกขวาจะสังเกตนะครับ จะมีปุ่มคำว่า reverse ขึ้นมาทันทีอันนี้เดี๋ยว อาจจะไม่เห็นภาพนะครับ ผมขออนุญาตกลับไปในส่วนของ Project Timecode นิดหนึ่ง นะครับ ในส่วนของ Timecode ที่เราตั้งโปรเจกต์เอาไว้ตรงจุดนี้นะ เวลาที่เราคลิกขวานะครับ จะสังเกตว่ามันไม่สามารถ reverse วิดีโอถอยหลังได้ สังเกตไหมนะครับ เมื่อมัน reverse ไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่สามารถทำในการ ก็เรียกในการนับถอยหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึง อาศัยเทคนิค ตรงจุดนี้นะครับ เข้ามาช่วย ในการทำวิดีโอถอยหลังนะครับ สิ้นสุดที่ รู้สึกว่า จะ 86 เนาะ 8.16 นะ ผมคลิกขวา คลิกที่ reverse ทันทีปึ๊บ เอาแล้วนะครับ พอมาถึงตรงจุดนี้นะครับ พอเรา play เห็นไหมฮะ นะครับ เป็นเทคนิคที่ไม่ยากนะฮะ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ เพราะว่าคลิปที่ผมสอนไป2คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ประมาณว่าผมจะนำมาสอนคลิปนี้แหละนะครับ เพื่อให้เพื่อนประยุกต์นะครับ ไอ้ตรงจุดนี้มันก็สามารถเอาไปเพิ่มลูกเล่นในส่วนของ เป็นเหมือนฉากแอคชั่นเนาะ นับเวลาเปิดกล่องว่ามันจะระเบิดหรือไม่ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอย่าง นะครับ อยากจะ ขอพูดนิดนึงแล้วกันนะครับ ใช้เวทีนี้เป็นการพูดไปนะครับ ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆสังเกตไหมเวลาที่ผมตัดต่อเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่า ใช้ในส่วนของหน้าจอ preview ชัดนะฮะ บางทีผมก็ เนี่ยเอาแค่เห็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ แล้วเวลาที่อยากตัดต่อในส่วนของ detail ที่มันเยอะๆ หรือว่าสูงๆเนี่ยผมก็ค่อยมาเปลี่ยนมาเป็น ด้วยความละเอียดที่มันชัดมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เพื่อดู detail ถ้าเป็นเรื่องของการใช้สีอะไรต่างๆ ผมก็เปลี่ยนมาเป็น Best Full แต่ก็ไม่ได้ play นะ ก็ดูสีเบื้องต้นแล้วก็ทำนอกจากเวลาที่พอตัดต่อเสร็จแล้วอยากดูนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาเป็นที่ Preview แล้วก็ในส่วนของ Auto ไป แล้วก็ดูว่ามันใช้ได้ไหมอะไรไหม บางทีมันอาจจะไม่แสดงในส่วนของ FX มากนะฮะ แต่ก็ทำให้เราทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นคลิปนะครับในการสอนการใช้งานง่ายๆนะครับ ในการทำ ในการนับถอยหลังนะครับ แบบง่ายที่สุดแล้วนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆต้องการย้ายตำแหน่งให้ไม่อยากให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ คลิกที่ Track Motion สามารถเลื่อนได้นะครับ จะสังเกตว่าโอ้มันก็ ทำงานได้ง่ายมากเลยในส่วนของตรงจุดนี้นะ มีเพื่อนหลายท่านถามว่าสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ไหม นะครับ ในส่วนของ track ในส่วนของ Timecode ตอบได้เลยนะครับว่าไม่ในส่วนของ Sony Vegas Pro นะครับ ในส่วนของการใช้ VideoFx Timecode ที่เขาจัดให้มาเนี่ยนะครับ ไม่สามารถจะเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ อันนี้ก็ผมได้หาวิธีค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้นะฮะ <laughs> นะครับผมโอเคนะครับ ก็ตรงหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการนำไปประยุกต์ใช้ แล้วก็ จะเห็นคุณค่าของการทำงานร่วมกันระหว่างโปรเจกต์กับโปรเจกต์มากยิ่งขึ้นนะครับผม